เอเดไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
เอาน้ำผึ้งมาเก็บเดี๋ยวไปกินข้าวอีกแล้วไปกินข้าวกันไปกินข้าวยัง
ยัง
ข้าวเช้าเรียกลูกมากินข้าวกัน ไปหาที่เดียว
ผม ไม่มีตังค์ต้องอาศัยเฮเดกินข้าวแล้วช่วงเนี้ย
อืมได้ได้ได้
เมื่อคืนน้ำมันรถก็หมด
นู่นน่ะ
เกือบไม่ถึงปั๊มเมื่อคืนนี้
เรียกลูกมา
ชีวิตลำเค็ญ
จำเป็นต้องมีวิชา
จำเป็นต้องมีพ่อพาย
เดี๋ยวนี้จะไปเอารถ
อ๋อน้ำผึ้งเยอะเลยแล้วเนี่ย
สามขวด
อ๋อ
ไปฝากพ่อตาฝาก
เดี๋ยวไปเรียก
ไปเรียกลูกมากินข้าว
เอาครับทุกคนครับอีกหนึ่งวันกับบรรยากาศศูนย์ช้างทองคำเนาะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สาม ก็ต้องไปฝากท้องบ้านแม่ทอง กับเฮียเดนะครับ กินข้าวที่นี่ก่อน นะครับมื้อเช้ามื้อเที่ยงนะก็จะกินบ้านเฮบ้านแม่ทองบ้านเฮเดเนาะ แล้วก็มื้อเที่ยงนะก็บางทีก็กินอยู่ที่ ครัวของผู้จัดการ ประมาณนั้นครับ เรากำลังมาสร้างตัว นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทองเฮเดผู้จัดการหนึ่งที่เลี้ยงข้าวพวกเรา บางทีมื้อเย็นก็ไปกินข้างนอกก็แล้วแต่ นะครับ กล้องทางนี้ลูก เอาน้ำมาไหม เป็นไงบ้างลูกวันนี้ ฮะ มานี่มานี่มานี่ ไป โอเคงั้นไปฟังนู้นนะเดี๋ยวไปเจอที่นู่น ที่เดิม อยากเดินมาตรงไหนก็เดินมา ตามใจแล้วกัน พ่อจะเดินทางนี้แล้วกันมันมันเรียบดี นี่ครับหลังบ้าน โอ้เรียบมากเลย ริมบ่อนะริมบ่อ บ่อนี้น้ำลึกมากนะครับทุกคน นี่ฮะแต่ก่อนตอนหน้าฝนมันอยู่ตรงเนี้ย เป็นเปี่ยมอยู่ตรงเนี้ย จะเต็มอยู่แล้วนะครับเนี่ยเป็นเปี่ยมตรงจุดตรงเนี้ย เนี่ยหาหน้าแล้ง ว่าจะหมดยังยังยังลึกอยู่นะเนี่ย ยังลึกอยู่เลยนะ ยังลึกอยู่เลยนะครับ ก็ ไม่หมดง่ายนะน้ำ นะเพราะว่าก็เอาไป รดน้ำต้นหมอกต้นไม้นะครับเอาไป ให้พ่อพายอาบบ้างก็แล้วแต่ตามโอกาสเนาะ ปลาก็เยอะด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีไม่มีใครจับเนาะ ปล่อยไว้เป็นตามธรรมชาติปลานิลปลาช่อน นะเยอะเลยปลาดุก เยอะเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้าน วันนี้มากินข้าวบ้านแม่ทองอีกครั้ง สู่วันที่สองของการอยู่ที่นี่นะครับ วัยรุ่นสร้างตัว คลิปก็จะจะถ่ายประมาณนี้นะครับ ก็เน้นถ่ายบรรยากาศถ่ายเพื่อนร่วมงานถ่ายยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่แหละ ถ่ายพ่อพายบ้างนะครับ
ทานข้าวกันทุกคน
วันนี้ผมก็จะเจาะ
มาเลย
เจาะลึกชีวิตเฮียเดย์
ใช่ มาเลยครับ จานนุ่นตาเลย
ครับคุณตาบัวครับผม
อาหารง่ายๆนะแต่ต้ม
ข้าวเลย
วันนี้วันนี้ฝันอะไรไหมครับวันนี้
อร่อยอยู่ ต้ม
ฮะ
ได้ฝันเห็นอะไรไหมวันนี้ฝันฝันหลอกฝันเลขอะไรไหม
ได้อยู่เนาะ
ไม่ได้ฝันแล้วเมื่อคืน
เราจะได้รู้ พ่อก็จะได้ตังค์แต่ละบาทละบาท
มัวแต่หลับนะ <laughs>
นี่เจอจำเฮียได้ไหมที่น้องต่อ
จับได้อะ
เออ
นู่นไปช่วยอาจารย์มาโอ้โหครบแล้ว
เลยตามสบายกาแฟกาแฟมากินได้นะพี่มานา
อาจารย์ตักข้าวให้พ่อด้วย
หิวแล้วมากินอะไรเปิดในตู้เย็นกินได้หมดเลยยกเว้นเหล้า
ครับกับข้าววันนี้เนาะ
อืม
ก็จะประมาณนี้
ฝาก เอฟ ซี สนับสนุนน้องกล้องด้วยนะ
คือ ครับผม
อืมสนับสนุนผ่านช่องพี่มานา
ครับผม
สนับสนุนผ่านเฮเดก็ได้เดี๋ยวเฮเดเอาให้
ครับผม
ร้อยสองร้อยสามร้อยให้น้องไปซื้อขนมกิน
อยากได้มือถือใหม่อะฮะ
มือถือพอแล้วแหละสองคน สองคนแหละ ถ้าได้มือถือแล้วอยู่ไม่นานทักคน มือถือพอเถอะ
เนี่ยผมอยู่หน้าเนี่ยเป็น
ผมอยู่ไหน
เป็นห้าห้าปีแล้ว
ก็ นะก็ คือ
อืมอร่อย
แมงวันเยอะมาก
อยู่บ้านนี่คือมันมันมันอยู่แต่ห้องเดียวนะฮะมันไม่ออกไปไหนนะ
พอพอ เฮ้ยมาฝึกมาอยู่กับพ่อนี่แหละ
ตื่นเช้ามากินข้าวเสร็จก็ขึ้นบ้านนะอ๋อเก็บตัวอยู่ในห้องไม่สามเดือนสี่เดือนอะไม่ไปไหน ให้มาเปิดหูเปิดตาบ้าง
ดีแล้วจะได้เห็น น้องต่อยังไปเลยลำบากกว่านี้น้องต่อ
เออ
ไม่มีที่กินที่นอน
เออนั่นแหละ
เก้าอี้ก็นั่งได้ลูกเก้าอี้มานั่งมือยาวๆเดี๋ยวขยับไปทางนี้อ่ะ จะได้นั่งสบายเอาเก้าอี้มานั่ง
พ่อเหยียบมานั่งนู่นไม่ได้เหรอ
เออ
ได้
ให้มีที่นั่ง
โอเค
ต้มไก่อร่อยนี่อร่อย
นั่งได้
มากินนี่แหละไม่ต้องไปกินข้างนอกหรอกเปลือง กินด้วยกันนี่
โอ้
เดี๋ยวไปรอบนี้จะเอาข้าวมา
อืม
ข้าวที่ยโสธรข้าวอร่อย ข้าวมา ทานด้วยกันไม่ต้องออก
นี่เฮียเดย์ยังไม่กลับง่ายเนาะ
ยังยังยังอยู่เพื่อนกัน
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ
อยู่อยู่
เพราะว่าเฮียเดย์ไปผมก็เหงาเหมือนกันนะ
อืม
ลุงลุงไม่กินข้าวเหรอครับ
ไม่ไปไม่ไปไม่ทิ้งหรอก
โอเค
ไปเอารถก็ต้องกลับมาก่อนนะแล้วไม่ทิ้งตอนแรกว่าจะไปนอนสักคืนนึง
อืม
ไปก็ต้องกลับ สบายรถที่อู่เสร็จแล้ว
เนาะ
น็อตมันขาดนะ คันใหญ่อะ
อืม
น็อตขาดตัวหนึ่งที่ล้อหลุด
อืม
ล้อหลุดไม่ตายคนอื่นตายไปแล้ว
อ๋อ
อืม
อืม
ได้พระเอกช่วยมันคาซุ้มล้อพ่อแล้วรถหนักแล้วรถสูงอะพ่อคิดดูดิ
อืม
มันยุบฟุบแล้วก็คาซุ้มล้อ น็อตมีตั้งห้าตัวหลุดทุกตัวเลย คันนี้ขาดไป
มันไม่แน่นหรือมันเป็น
มันไม่ได้ขันนะดิ
โอ้
ถ้าขันมันต้องแน่นะลูกน้องเนี่ย
มันง่ายไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยววิ่งไป
อืม
อืม
ใช่
ถ้าขันยังไงก็ไม่หลุด
ใช่
ไม่ต้องอัดด้วยเอาแค่แบบบล็อกลมยิงไว้ก็ไม่หลุด
ใช่
อันนี้หลุดห้าตัวอย่างนี้ไม่ได้ขัน
ไม่ใช่แล้วนะบิดเบี้ยวพร้อมกัน
ลืม เหมือนเอามือบิดไปเฉยๆอ่ะ
แล้วก็ลืมปล่อยทิ้ง
ใช่ ถ้าไม่ถ้าไม่ตายก็หลายแสนอะ
จานิดได้ดูคลิปตัวเองบ้างหรือยัง
ยังเลยครับโทรศัพท์ยังไม่มี
มี เอฟ ซี ถามมาว่า
เงินยังไม่ค่อยมีตังค์ซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์ใหม่
เหรอ
ถามว่าไงครับ
ทำไมถ่ายแต่จานิด
โอ้ ก็ ไม่รู้เหมือนกันในเรื่องนี้ครับพี่อยู่ที่พี่ พี่เดินไปไหนก็เจอผมไง
เป็นยังไงบ้างลูก
อะ
มี เอฟ ซี ถามอะไรไหม
ก็มีถาม
เขาว่าไงบ้าง เอฟ ซี เขาถามอะไรบ้าง
เขาว่าได้กินข้าวไหมได้กินได้กินอะไรได้อะไรกินครับน้องข้าวกล้อง
เหรอ
คุณนานาเขาถาม
อ๋อ
เขามีคนก็สวัสดีด้วยคุณกิตเขาสวัสดี
อ๋อเหรอ
ครับ คุณทิตาก็ส่งสติ๊กเกอร์มา
เหรอ อืม
หลายคนเลย
ครับ
ครับผมคุณจตุพรสวัสดีครับ ได้ถวายยังครับไม่ได้ติดตามนาน
อ๋อ ไม่ทราบครับถามต้องต้องถามช่องหลัก
ไม่ ไม่ทราบครับผมต้องถามช่องหลักครับผมคุณมุทิตากดแล้วกดแล้วหลานชายคุณนะครับผมคุณมุทิคุณคุณมุทิตาครับผมคุณขอบคุณนะครับ
ฮะไหนไหนไหน
กดแล้ว
อ๋อ กดให้แล้ว
กดกดไลค์มั้งกงว่า
อ๋อ ขอบคุณจตุพรคุณมุทิตากดแล้วให้กำลังใจหลานชายครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่มุทิตาแก้วใส
ฮะ นี่เขาก็ให้น้ำ ให้น้ำกับพ่อพายนะครับ แมงวันเยอะจัง
กระเป๋าอะไรทำไมไว้รถ เราต้องถือตลอดเลย
ไม่ มีของสำคัญ
มีอะไรบ้างไว้รถก็ไม่หายนะ
ไม่อะ ไม่ครับพ่อ พ่อที่เขาเอาน้ำให้ให้กับพ่อพ่อพ่อพายเหรอ
ครับ
โอเคครับ
เอาน้ำให้พ่อพายดื่มครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าไปที่บ้านแล้วเนี่ย จะไปทำช่อง YouTube ช่วยแม่ไหม
ไม่
จะไปไลฟ์สดช่วยแม่ไหม
ถ้าถ้ายังไม่ได้งานก็ช่วยแม่ถ้าได้งานก็จะไปช่วยแล้วเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าได้งานทำแล้ว
เหรอ
อืม
จะไปช่วยแม่ไลฟ์สดไหม ที่บ้าน
ก็ถ้ามีอะไรถ้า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 ไม่ได้งานก็ช่วยแม่แหละ
ตอนเช้า เห็นแม่ว่าจะให้กล้องทำช่องมานาแฟมิลี่
เขาบอกว่าเขาว่าถ้าก็ยังมีงานให้ให้ช่วยกัน ยังไม่ได้งานก็ช่วยกันนะนั่นแหละ
ไม่รู้ เต้าหู้ต่อน ลองทานดูเกิดมันจะอร่อยนะ ของแท้ ผมว่าอันเนี้ยเอากินกับกาแฟอร่อยนะ เดี๋ยว เออเดี๋ยวจะไปชงกาแฟอร่อย ไหน อันนี้อันนี้น่าจะ ลองกินดูยัง
ทำไม คุณตาบัวถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ก็เพียงแต่คิดเฉยๆยังไม่ เต็มตัวเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ได้
สำหรับผมนะ
ได้ได้ออกหน้ากล้องบ้างหรือยัง
ไม่ค่อยจะออกแล้วครับก็ไล่อยู่แต่ในบ้าน ก็บอก
อ๋อยังไม่ออกหน้ากล้องเลย ยังไม่ได้ไปคุยกับ เอฟ ซี เหรอฮะ
ยังครับ
อ๋อ
กำลังบ่มหน้าบ่มตาอยู่ให้หน้าตาดีขึ้นสักหน่อยครับ
อ๋อ ฮะ อ๋อที่ตัดสินใจ
มาลองนี่
ซื้อโทรศัพท์เนี่ยคือนี่อันนี้ใช่ไหมอยากมาลองทำดู
อันอันนั้นของแม่ทองเขา
อ๋อไม่ใช่ของ
จัดการ
อืม
ไม่ไม่ไม่ของผมมีนี่ครับ
อ๋อ vivo
ไม่ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกครับปสามครับ
อืม มีแบงค์พันเนี่ยนี่ครับ
แบงค์ยี่สิบครับ ของอาจารย์วัดระบบเขียว
โอ้
เขาเขา
อ๋อวันที่แกมาแจกคนละยี่สิบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ของผมไปไหนแล้วก็ไม่รู้
วันนี้วันเสาร์ก็ เงียบเหงาหน่อย
เอาวันนี้วันเสาร์เหรอ
ใช่
ผมคิดว่าวันจันทร์นั่นน่ะ
อืม วันเสาร์ก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะ
อืม คุณตาบัวมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
อ๋อที่มาอยู่ที่นี่ก็สองปีกว่าแล้ว
สองปีแล้วเหรอฮะ ผมคิดว่าหกเดือนนะเนี่ย
กำละห้าบาทนะ
หกเดือนแล้วมันติดคุกแล้ว
อะไรล่ะพูดอะไรกันเนี่ยพูดดีๆนะ ผักบุ้งผักบุ้งกำละห้าบาท
นี่
อ๋อผมพุ่งกลับแล้วครับ
ซื้อผักบุ้งยายมาเดี๋ยวไปตำน้ำพริกกะปิกันตอนเย็น
ลอง ลองชิมดูจ้ะ
เนี่ยกะปิก็มีแล้วซื้อกะปิกะปิแม่ประนอมเอามาให้จาก
นี่ครับ
ระยองนี่
ลองหน่อยลองชิมดูนะจ๊ะ
กินไปดิ
อืม
อืม
อ้าวเอานี่ไปด้วย
มานาน นาน
อืม อร่อยครับ
อ๋ออร่อย
อัน อันอันนี้อร่อยมากครับ
มันมันเยอะเนาะ
ครับ
หยิบมาเป็นน้ำเลยด้วย
อ่าแม่
หยดจริงๆเลยอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ย
มันเยอะ อ้าว เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปโทรหาใคร
โอ้มันจริงนะตาบัวดูดิ เนี่ยบีบมาเป็นน้ำเนี่ยดูดิ
อืม ครับผม อืม เอาทั้งกินก็พอแล้ว
พักเครื่องก่อนพักเครื่องก่อนถึงชั่วโมงแล้ว ชาร์จแบตก่อน
นาเคยทานผักบุ้งไฟแดงไหมครับ
แม่ เอฟ ซี ชาร์จแบตก่อน
เอ่อยังไม่เคยเท่าไหร่ครับผม
เออ จะลองไหมครับเย็นนี้ครับ
อ๋อ เคยครับผมอร่อยครับผักบุ้งไฟแดงนะครับ โดยเฉพาะผักบุ้งแดงๆเนี่ยครับ
เนี่ย อร่อยมากผักบุ้งไฟแดง
ครับผม
ครับ
ใส่น้ำมันหอยเนาะ
ไม่รู้ครับผมทำไม่เป็นครับ
โอ้ ใส่กระทะก็อร่อยครับลุง
ครับผม
ลุงจะจะใส่อะไรดี
อ้าวเมื่อคืนนี้โชว์แล้วนะเมื่อคืนโชว์เมนูต้มยำไก่บ้านเมื่อคืนนี้
อ๋อ
เนี่ย
คนดูเยอะเลยเมื่อคืนนี้ต้มยำไก่บ้าน
จานจาน
อ๋อโชว์เมนูต้มยำไก่บ้านแล้ว
ลุงมานาเรียกเข้าไป
จาน จานเด
อ่าเฮียกล่องไอเฮียเดเรียกเข้าไป
โอ้เสียดาย
จานเดเล่นสาม
ไม่ไป
ช้ามาก
ถ้วยเลยครับ
เหรอ
ฝีมือผม
เออ
ครับ
นั่งที่นอนนั่งนะ
อ๋อคน มาจากใต้ครับนะ
อ่ะใคร ใครมา
เคยมาครับ คนที่เอาอาหารมาเรื่อยๆ
อ๋อแล้วมี เอฟ ซี มาป่ะเนี่ย
เขาเขา เขาจะรู้จักจานิดคน
โอ้ มาจากจังหวัดตรัง มาหาเพื่อนอีกบ่อยนี่นะ จังหวัดตรัง
อ๋อ มาจากจังหวัดตรังโอ้เลขทะเบียนรถสวยด้วยสามสาม
ก็บอกกาแฟร้อนอยู่
เอฟ ซี มาอีกหนึ่งคันรถ
เมื่อกี้ไปทั่วไกลใช่เหรอ ครับผม
เอ้า มาหนึ่งคันรถมาคนเดียว
ครับเขาหิ้วกล้วยมา
อ๋อนี่หัวหิ้วกล้วยไปไหนละ
ไหนล่ะ
หายไปแล้ว มาจากตัง
ครับผม
ขับมาทั้งคืนเนี่ยลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปทำดูครับ
อ๋อ
ไหนล่ะหายแวบไปเมื่อกี้
เออ
ยกกล้วยไปไหนอ่ะ เจ้าของขับมาเมื่อกี้ <coughs> หายแวบ
ยกกล้วยไปไหนละ
ยกกล้วยไปที่ยังเลย คุยเขามาจากตังเนี่ย
อ๋อเพื่อนป้าเท่านะ
เออ
ไปไหนแล้วเหรอ
ไม่รู้ อ้าวเมื่อกี้ยังยกเครือกล้วยอยู่เลย หรือหรือไปไหว้ ยกเครือกล้วยเมื่อกี้แวบๆหาย ไปโน่นเหรอ อ๋อในร้านกาแฟครับ เชิญ ดูได้ด้านในนะเดี๋ยวไปตั้งริมนะครับ ครับผมถ้าเชิญ สอบถามได้เลยนะมาจากตังคือเพื่อนประธาน เขามาบ่อยคนนี้ สอบถามได้เลยออกมา อาจจะมาคืนหรือว่า มาพักอยู่แถวนี้
อ๋อนึกว่า <laughs> ขอบคุณ
เชิญเชิญ
ฮะ อ่ะยกมาเป็นเครือเลยฮะ ยกมาเป็นเครือเลย
ไม่ไปแล้ว เขาลกไปขี่อะไรวะ
ครับผู้จัดการครับเป็นยังไงบ้างครับ อยากจะพูดอะไรสักอย่างไหมครับวันนี้ฮะลมพัดเย็นดีนะ
ลมพัดเย็นดี วันนี้ก็เงียบๆนะครับวันเสาร์
ครับผม
นะครับแต่ก็ศูนย์ ศูนย์ช้างยังเปิดปกตินะครับแล้วก็ นะครับใครที่อยากจะเข้ามาชมบารมีของพ่อพลายเอกชัยผู้จัดการก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็อยากจะสัมผัสนะครับความกลมกล่อมของกาแฟพรีเมียมและกาแฟขี้ช้างนะครับก็เรียนเชิญนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำจังหวัดสระบุรีนะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเป็นต้นไปนะครับไม่มีวันหยุดแล้วก็ไม่มีค่าเข้าชม
ครับ
นะครับท่านผู้ชมหรือว่าแขกนักท่องเที่ยวทั่วไปอยากจะเข้ามา เยี่ยมนะครับก็อยากจะทำบุญช่วยเหลือช้างช่วยเหลือช้างให้อาหารพ่อพลายเอกชัยเราก็มีร้านนะครับรองรับอยู่นะครับแล้วก็ มี ที่สารคามก็หยอดตู้ได้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทร้อยหนึ่งแล้วแต่จิตเมตตาของท่านนะครับก็ไม่มีอะไรมากวันนี้นะครับเจ็บคอ
ครับ ครับ
นะครับกินยาอยู่ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่นาครับ
ครับผม อ่ะนี่ครับ นั่งอยู่ในช็อปนะครับผู้จัดการเนาะ ช็อปกาแฟนะครับ อ่ะเราก็แวะไปที่ช็อปกาแฟแล้วนะครับ เราก็จะเดินมาทางนี้ต่อ วันนี้วันเสาร์เนาะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับวันนี้ครับ ก็ฝากชมคลิปด้วยครับ บรรยากาศที่ศูนย์ช้างทองคำเนาะ แต่ละคนทำอะไรยังไงใครไปใครมาเนี่ยถ่าย ให้ได้ชมกัน อันนี้ก็น้องเขากล้องนะครับ เป็นยังไงบ้างลูก
ก็ดี
ดีอยู่นะ
ครับ
โอเคอยู่เนาะ
ครับ โอเค